จะเล่าเรื่องความดวงดีให้ฟังเด้อ ไปซื้อไข่มา ไข่ที่ Sweden ลูกมันจะเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ มันก็มาเต็มถาดนี่แหละ คราวนี้พอตอนเราจะมาจ่ายตังค์ เห็นไข่ลูกนึงเป็นรอยร้าวๆ เราก็เลยอ่าถามเจ้าของร้านว่าฉันขอเปลี่ยนได้ไหม เออมันเป็นรอยร้าวๆอะไรเงี้ย เออเขาก็บอกได้ ตอนแรกว่าจะหยิบไปเปลี่ยนแค่ลูกเดียว แต่ทีนี้เขาก็บอกว่าจะเปลี่ยนยังไงก็ได้ จะเปลี่ยนลูกเดียวก็ได้ หรือว่าจะยกไปเปลี่ยนทั้งถาดก็ได้ เราก็เลยยกไปเปลี่ยนทั้งถาด กลับมาถึงบ้านมาเก็บใส่เก็บไข่ใส่ตู้เย็น ปรากฏว่า <laughs> มีลูกหนึ่งติดอย่างนี้เลย คือดึงยังไงก็ไม่ออก พยายามดึงยังไงก็ไม่ออก ดึงดึงดึงไปดึงมาหลุดออกมาแต่เปลือก แต่ไข่กับส่วนล่างยังติดอยู่ แสดงว่ามันเล่ามันเล่ามาก่อนหน้านี้แล้วมันก็ไข่ขาวมันซึมลงไปเนี่ย จนเป็นรอยเปียก แล้วก็เออเป็นกาวติดอยู่เลย ยังไม่แค่นั้น พอเอามาใส่ตู้ใช่ไหมมันเต็ม มันเต็มหมดแล้ว เราก็เลยเราก็เลยเอาวางตรงนี้ วางตรงนี้แล้วคราวนี้ ตอนพี่อ้วนมาเปิดตู้เย็นเราก็บอกพี่อ้วนว่าเปิดเบาๆหน่อยนะเดี๋ยวไข่เอ้ยปิดเบาๆหน่อยเดี๋ยวไข่มันจะกระโดด เดี๋ยวไข่มันจะกระโดดออก บอกเขาบอกแต่เขา พอตัวเองมาเปิดเมื่อเช้านี่ <laughs> ไข่กระโดดออกจริงๆจ้ะเนี่ย <laughs> สภาพนี่ความโชคดีของเรา โชคดีจริงๆ